คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเรากำลังวิ่ง วิ่งตามอะไรก็ไม่รู้ ตื่นเช้ามาทำงานหนัก กลับบ้าน นอน แล้วก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อเป้าหมายในอนาคตที่บางที เราก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าอยากได้มันจริง ๆ หรือเปล่า
ใช่เลยพี่เอิร์ธเหมือนเราอยู่ในโหมด autopilot ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่วันนี้มินอยากจะบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังพยายามจะปิดโหมดนี้ เพราะเขาคือ Gen Z ค่ะ และพวกเขากำลังนำเทรนด์ที่น่าสนใจมาก ๆ อย่าง Slow Living และ Purpose Driven เข้ามาเปลี่ยนโลก และที่สำคัญมันกำลังเปลี่ยนชีวิตคนไทยแบบเรา ๆ ด้วย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการไทยเชื่อมโลกครับ podcast ที่จะวิเคราะห์โลก แล้วเชื่อมโยงกลับมาสู่ชีวิตของพวกเราทุกคน วันนี้ผม เอิร์ธ
และมินค่ะ
จะพาทุกคนไปสำรวจกันว่าทำไมแนวคิดของคนรุ่นใหม่ ที่ดูเหมือนจะช้าลงและเลือกมากขึ้น ถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญที่เราทุกคนไม่ว่าเจนไหนก็ต้องหันมามองครับ เริ่มกันที่คำแรกก่อนเลยครับมิน Slow living พอได้ยินคำนี้หลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อ คือการใช้ชีวิตช้าๆ ขี้เกียจไม่ทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ จริง ๆ แล้ว slow living ไม่ได้แปลว่าช้า แต่แปลว่า การใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ หรือ intentional living ค่ะ
มันคือการที่เราเลือกให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ คือการที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน แทนที่จะกังวลกับอนาคต หรือเสียดายอดีตตลอดเวลา
น่าสนใจค่ะ
มันเหมือนเป็นการปฏิวัติต่อต้านวัฒนธรรมแบบ hustle culture หรือวัฒนธรรมการทำงานหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เคยถูกมองเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จใช่ไหมครับ
ใช่เลย Gen Z ทั่วโลกเขาเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า การทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อเงิน จนไม่มีเวลาใช้ชีวิต ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพจิตตัวเอง มันคุ้มจริงหรอ เราจะเห็นเทรนด์อย่างการทำอาหารกินเองที่บ้าน การปลูกต้นไม้ การไปคาเฟ่ดีๆ ที่ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปสวย แต่ได้นั่งละเลียดกับกาแฟจริง ๆ หรือแม้แต่เทรนด์ quiet quitting ที่ไม่ใช่การลาออก แต่คือการทำงานแค่ในขอบเขตหน้าที่ ไม่ทำเกินตัวจน burnout
พอเชื่อมโยงมาที่ไทย ผมว่าภาพชัดมากเลยนะ เราจะเห็นคนรุ่นใหม่ ย้ายกลับบ้านต่างจังหวัด ไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ทำฟาร์ม หรือทำงานรีโมทจากเชียงใหม่จากทะเล นี่ไม่ใช่การหนีปัญหานะครับ แต่นี่คือการเลือกคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า พวกเขากำลังใช้แนวคิด slow living ในทางปฏิบัติจริง
ถูกต้องค่ะ มันคือการนิยามคำว่าความสำเร็จใหม่ จากเดิมที่อาจจะวัดกันที่ตำแหน่งงาน หรือตัวเลขในบัญชี มาเป็นการวัดที่ความสุขและความสมดุลของชีวิตแทน
แล้วอีกคำหนึ่งที่มาคู่กันเลยก็คือ Purpose Driven หรือการใช้ชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย คำนี้ลึกซึ้งกว่าแค่การทำงานเก่งนะมิน
มาก ๆ เลยค่ะพี่เอิร์ธ Purpose Driven คือการที่คน Gen Z ไม่ได้มองหางานที่ให้แค่เงินเดือนสูง ๆ อีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขามองหาความหมายจากสิ่งที่ทำ เขาจะถามว่า งานที่ฉันทำมันสร้างประโยชน์ให้ใครบ้าง บริษัทที่ฉันอยู่ มีจุดยืนเรื่องสังคม สิ่งแวดล้อมยังไง สินค้าที่ฉันเลือกซื้อ มันทำร้ายโลกหรือเปล่า
นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ จากเดิมที่คนอาจจะยอมทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ ที่มั่นคง แม้จะไม่ชอบวัฒนธรรมองค์กรก็ตาม แต่ Gen Z กลับกล้าที่จะปฏิเสธงานที่ให้เงินดี แต่ไม่มีคุณค่าทางใจ หรือขัดกับความเชื่อของตัวเอง
ใช่ค่ะ เราเลยเห็นคนรุ่นใหม่หันมาทำธุรกิจเพื่อสังคม Social Enterprise มากขึ้น สนับสนุนสินค้าจากแบรนด์เล็ก ๆ ที่มีเรื่องราว หรือออกมา call out ในประเด็นต่างๆ ที่ตัวเองเชื่อ เพราะสำหรับพวกเขาการได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้สังคม มันคือเงินเดือนทางใจที่มีค่าไม่แพ้กันเลยค่ะ
ถ้ามองในไทย เราจะเห็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ใช้กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ร้านอาหารที่สนับสนุนเกษตรกรในท้องถิ่น หรือแม้แต่อินฟลูเอนเซอร์ที่ใช้เสียงของตัวเอง ขับเคลื่อนประเด็นสังคม ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของแนวคิด Purpose Driven ที่กำลังเติบโตในบ้านเราอย่างชัดเจน
แล้วพี่เอิร์ธคิดว่าทำไมสองแนวคิดนี้ถึงสำคัญกับคนไทยทุกคนล่ะคะ ไม่ใช่แค่ Gen Z
ผมว่ามันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนนะครับมิน มันเตือนให้เราทุกคนที่กำลังวิ่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเนี่ย ได้หยุดถามตัวเองสักนิดว่าเรากำลังวิ่งไปไหน
อืม จริงด้วยค่ะ
สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความเครียดสะสมสูงมากนะครับ ทั้งจากปัญหาเศรษฐกิจ การแข่งขัน การทำงานหนักจนเกิดภาวะ burnout แนวคิด Slow Living และ Purpose Driven ที่ Gen Z นำเข้ามา ไม่ใช่แค่เทรนด์ของคนรุ่นใหม่ แต่เป็นเหมือนทางเลือกและทางรอดให้กับพวกเราทุกคน
มันคือการกลับมาทบทวนว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของเราจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าสำคัญ แต่เป็นสิ่งที่เราให้ค่ามันจากข้างในจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างสมดุลระหว่างการงานกับการใช้ชีวิต และการเติมความหมายให้กับสิ่งที่เราทำในทุกๆวัน สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดต่อนะครับ ชีวิตที่คุณกำลังวิ่งตามอยู่ทุกวันนี้ มันใช่ชีวิตที่คุณต้องการจริง ๆ หรือเปล่าครับ
ถ้าการใช้ชีวิตให้ช้าลงอีกนิด แต่ชัดเจนขึ้นอีกหน่อย จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น คุณว่ามันน่าลองไหมคะ ใครมีความเห็นยังไงหรือมีประสบการณ์แบบไหน ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้ผมกับมินต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามรายการไทยเชื่อมโลก เพื่อที่เราจะได้มาวิเคราะห์โลก และเชื่อมโยงเข้ากับชีวิตของเรากันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ